Zensei_Auto สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู คันนี้นะครับ Ford Ranger Wildtrak แปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ภายหน้านี้นะครับ แปลงโดยพี่โบ๊ทร้านพี่โบ๊ทอยู่ชลบุรีเนี่ยแหละครับแอบดู เข้ารูปนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใส่แม็กยางลบสี่สี่นะครับ ถ้าใส่ลบสี่สี่แต่แปลง F เนี่ยจะพอดีซุ้มให้ดูความพอดีซุ้มนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก Eagle แม็ก Eagle ของทางร้านเซนเซคู่กับยางของ สามห้า ยี่สิบสอง ของเซนเซนะครับ ตัวนี้ต้องยกสองถึงใส่ได้นะครับ โดยที่คันนี้นะครับเลือกติดบันไดอัจฉริยะ e-board กับทางร้านเซนเซนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันกดล็อกนะครับ เปิด นี่ หล่อมาก ผมลองขึ้นดู ก็รับน้ำหนักได้นะครับ ผมหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า รับน้ำหนักได้พอดี โอเค ครับปิดประตูครับ และลงง่ายๆนิดเดียวครับ เหยียบลง ลงแบบหล่อๆ ตัวนี้นะครับแน่ ต่อมานะครับ ให้ดูช่วงหลัง อันนี้เป็นแม็กยางที่ติดจากเซนเซเหมือนกันนะครับ แม็กของ Eagle นะครับ ตัวนี้ขอบ ยี่สิบสอง คู่จับคู่กับยาง สามห้า ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ลบสี่สี่ แต่ว่าพอดีซุ้มนะครับ ดู เนี่ยพอดีซุ้มไม่ยื่นไม่โดนตำรวจจับนะครับ ตัวนี้ อ่า ด้านหลัง ก็เดี๋ยววันนี้ส่งมอบรถแล้วครับ ของทางส่งให้พี่โบ๊ทส่งลูกค้าคืน โอเคครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างลูกค้าเลือกใช้ปีกนกของร้านเซนเซนะครับ เรามาดูกัน นี่ปีกนกเซนเซครับ อ่า เป็นแบรนด์ของทางเราเองนะครับ ปีกนกเซนเซ บันได e-board นะครับ ก็เข้าง่ายนะครับ คันนี้ดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์ ออกจากศูนย์มายังไม่ถึง สองร้อยหกสิบ กิโลเลยครับ เลขไมล์ก็มาให้เราเซ็ตช่วงล่างให้นะครับ ตัวนี้ ก็อันนี้เป็นทดสอบ feeling การขับขี่นะครับ ที่มี สมาชิกลูกค้าถามเข้ามาใน TikTok นะครับว่าการขับขี่หลังจากใส่ Offset ลบสี่สี่ แล้วเนี่ย การขับขี่จะเป็นอย่างไรเท่าเดิมไหมล้อหนักขึ้นไหม ก็บอกด้วยตามกายภาพนะครับ ล้อหนักขึ้นแน่นอน เพราะว่าวงใหญ่ขึ้นแล้วก็น้ำหนักมากขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้หนักขนาดแบบ เหมือนเราบรรทุกของหนักเป็นร้อยกิโลนะครับ มันหนักนิดเดียวเอง ยิ่งถ้าเครื่องยนต์ลูกค้าเป็นพวก สองจุดศูนย์ แล้ว หรือว่า ถ้า Revo สองจุดแปด เนี่ยสบายสบายเลย อันนี้เป็น Ranger สองจุดศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ แรงมาก ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ใส่ ที เจ เอ็ม Full Set ของเราไปนะครับ ตัว ที เอ็ม Page นะครับ ก็ ดีที่สุดเท่าที่เคยขับมาอย่างนี้ดีกว่า แต่ความเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ อันนี้สำหรับผมที่เคยขับมาเนี่ย ในแต่ละแบรนด์หรือแต่ละรุ่นเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปสุดที่เคยได้จับมา ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนยกเซ็ตโช้คสี่ต้น บวกสปริง บวกแหนบ แล้วก็เซ็ตทุกอย่าง by Zensei_Auto นะครับ ตอนนี้ฝนตกยางที่เราใส่เนี่ยก็
ยาง
ไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับ แต่ว่า ถ้าฝนตกปกติเนี่ยเราก็ยังขับได้ แต่ถ้ามีเจอแอ่งน้ำเนี่ยแน่นอนว่ายางที่เราเลือกใช้มันเป็นยาง เอ็ม ที ที่มีดอกค่อนข้างลึก มีความกว้างของดอกยางนะครับ เวลาเราเจอน้ำเนี่ยแนะนำให้กดเบรกสักนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยยางมันจะไปกินน้ำแล้วมันจะทำให้พวงมาลัยสะบัด อาจจะเกิดการขับขี่ที่อันตรายได้นะครับ ก็แนะนำลูกค้าในคลิปนี้แล้วกัน แต่ตอนนี้ขับเรื่อยๆ ชิวๆก็รถเบาๆครับ อยู่ที่ หกสิบ รถก็วิ่งไหลได้เรื่อยๆนะครับ อัตราการกินน้ำมันตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับสำหรับเปลี่ยนยางใหญ่มาก็ไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ วันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ แปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือทำช่วงล่างทั้งระบบนะครับ เซนเซเรารับจบที่ร้านเรานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ
Get, get low when the whistle go.